ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน สายไฮดรอลิก สายกระปุกพวงมาลัยนะครับ สายจากตูดปั๊มไฮดรอลิก เข้ากระปุกพวงมาลัย จะมีหนึ่งเส้นนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนจะง่ายหรือว่ายาก ก็ คลิปนี้ก็อยาก จะทำแล้วก็ให้ เป็นความรู้เป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนที่มีรถแทรกเตอร์เองนะครับ ถ้าสายมันแตกมันชำรุดยังไงก็ จะทำการเปลี่ยนเองได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเปลี่ยน ยากหรือง่ายนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะ ถอด ฝาตัวนี้นะครับ ฝาปิดมันจะ ปิดกระปุกพวงมาลัยนะครับ จะอยู่ ข้างล่าง พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกน็อตเบอร์สิบสองนะครับ สี่ตัว คลายน็อตเบอร์สิบสอง เปิดฝา ปุกพวงมาลัยนะครับ มันจะมีกระปุกอยู่ข้างล่างนะครับ ครับ พอเราเปิดฝา ตัวกระปุกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็น สายไฮดรอลิกนะครับ สามเส้นด้วยกันนะครับ เส้นสองเส้นนี้ก็จะไปที่กระบอกเลี้ยวข้างหน้านะครับ ซ้ายขวา ซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เส้นที่เราจะเปลี่ยนก็จะเป็นเส้นใหญ่นี่ครับ ตัวนี้มันรั่ว เพราะว่าเกิดการเสียดสี จาก เครื่องกับสายนะครับ เลยให้เกิด อาการ รั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอดกันเลยครับผม เบอร์ยี่สิบสามครับ คลายออกนะครับ ใช้เบอร์ยี่สิบสามหรือว่าเบอร์ยี่สิบสองนะครับคลายออกนะครับ น้ำมันก็จะไหลหน่อยนึงนะครับ ตอนประกอบแล้วไม่ต้องได้ไล่สายไฮดรอลิก ไล่อากาศ คือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ จะมาคลาย ตรงตูดปั๊มไฮดรอลิกครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิก ตรงใต้นี่ครับ น่าจะเบอร์ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวลองก่อนนะครับ ใช้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ในการขันเพราะว่ายี่สิบหกไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีประแจนะครับ ก็ใช้ประแจเลื่อนก็ได้ คลายออกครับ น้ำมันก็ จะออก นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ น็อตก็จะมี แหวน ทองแดงนะครับกันน้ำมันรั่วซึมออกนะครับ ครับขั้นตอนการเอาสายออกนะครับเราจะ ดึงสายออกมาทางปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกข้างหน้านะครับ ค่อยดึงนะครับแล้วก็ ดูบางทีสาย มันจะ ทับ กันนะครับก็ ขยับขึ้นหน่อยนะครับก็ ดึงออกมาทางข้างหน้าเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น วงกลมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหัว แบบนี้นะครับ โอเคก็เป็นขั้นตอนในการถอดแบบง่ายๆนะครับ พี่ๆไปทำตามกันได้ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับ มันรั่วตรงไหน นี่นะครับสาเหตุ ที่รั่วนะครับ ก็คือ นี่ครับ คือว่าตัวหุ้มสาย มันหลุด สายมันไปวางกับ ตัวเครื่อง พอดีนะครับ ลาน้ำมันไฮดรอลิก มันเป็น แรงดัน สายมันก็จะสั่นนะครับ ก็ทำให้เกิดการเสียดสีที่ ตรงเครื่องกับสายนะครับเพราะว่าตัวหุ้มมันหลุดไปหมดแล้วครับ ครับตัวนี้ก็เป็นสาเหตุ วิธีแก้ก็ หายางนะครับนี่ครับ มาพันแบบนี้นะครับ พันหุ้มสายไว้นะครับ เพื่อ ไม่ให้ สายข้างในนะครับเกิดการเสียดสีกับ เครื่อง เครื่องยนต์ของเรานะครับบางที เครื่องยนต์ของเรามีความร้อนแล้วก็ สาย มีแรงดันนะครับ ทำให้สายไฮดรอลิกมันสั่นเพราะว่ามันมีแรงดัน อยู่ข้างในนะครับเวลาทำงาน ก็จะเป็นการถนอม สายไปใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับถ้าไม่โดนอะไรก็คือ ไม่มีการแตก เดี๋ยวเรามาดู ที่การใส่ ก็ไม่ยากนะครับ ใส่ยังไงถอดยังไงนะครับใส่คืนไปอย่างนั้นนะครับ โอเค ไปดูกันเลย วิธีในการใส่สายไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวเราจะยัด หัวฝั่งนี้นะครับ เข้าไปตรงที่ ร่องเดิมนะครับที่เราออกมา ให้ไปถึง กระปุก พวงมาลัยเลยนะครับ ที่เราถอดตอนแรกนะครับ ยัดสายเข้าไปร่องเดิม ครับ เสร็จแล้วจะใส่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ ผมแนะนำใส่ฝั่งนี้ก่อน ที่การใส่ ดูครับ แหวนทองแดง อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ไปข้างในตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ใส่ข้างบนนะครับ วางอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขัน ไม่ต้องใส่ เทปพันเกลียวนะครับ เพราะว่ามีแหวนรองเรียบร้อยนะครับ ใส่ตรงๆนะครับอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ เช็คดูว่าแหวน ยังอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีมันจะร่วง เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าไม่มีแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดก็ ประแจเลื่อนของเรานะครับ มีติดกับรถแทรกเตอร์ทุกคันนะครับประแจเลื่อน ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปจ้างช่าง ก็ทำเองได้ คลิปนี้ก็เอาเป็น แนวทางในการเปลี่ยนสาย กระปุกพวงมาลัยนะครับ เข้ากับ ปั๊มไฮดรอลิก ไม่ต้องไล่อากาศนะครับของรุ่น แอล สี่เจ็ด นะครับ เดี๋ยวมันไล่อากาศ เองในตัวนะครับ หันพอตึงมือก่อนนะครับ ต่อไปเรามาใส่ สายตรงที่ กระปุกเลยนะครับกระปุกพวงมาลัย ใส่จากปั๊มมาเรียบร้อยนะครับ ใส่แล้วก็ใช้ประแจขัน ประมาณเบอร์ยี่สิบ สอง เบอร์ยี่สิบสองครับพอดีครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับว่า ไม่ต้องได้อากาศจริงหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันดูนะครับว่าเราติดเครื่องแล้วมันต้องไล่อากาศจริงหรือเปล่านะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำมันมันไล่เองนะครับไม่ต้องได้ไล่อากาศ ให้ยุ่งยากนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน สายไฮดรอลิกจากตูด ปั๊มไฮดรอลิกเข้ากับ กระปุก พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ ต่อจากตูด ปั๊มเข้ากระปุกพวงมาลัย สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือครับ มันรั่วนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวหุ้มสาย เลยทำให้เกิดการเสียดสีกับเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าสายไฮดรอลิก มันมีแรงดันข้างในสายมันก็ ดิ้นได้นะครับก็เกิดการเสียดสีทำให้รั่ว วิธีแก้ไขก็คือ หา ยางรถ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับอย่างในก็มาพัน เพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสี จากสายโดยตรงนะครับ ก็ถนอมไปอีกเยอะไม่ต้องเปลี่ยน เสียเงิน ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่า พี่เพื่อนๆก็คงจะไปทำตาม ได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ถ้าอยากให้ทำคลิป ซ่อมอะไรก็ คอมเมนต์ มาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนผมครับ